สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูในคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในส่วนของตัวที่ rerun เข้ามาใน patch 4.8 ตู้หลังอย่างเย่หลานกันเนาะ โดยหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็จะมีข้อมูลตัวละคร ข้อดี ข้อเสียทีม และความน่าสุ่มมาใช้งานใน patch ปัจจุบันกันนะครับ มากันที่หัวข้อแรกก่อนนะครับ คือข้อมูลตัวละคร ตัวละครอย่างเย่หลานเนี่ยมาในตำแหน่ง sub DPS ธาตุน้ำ โดยสไตล์การเล่นของตัวละครตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับตัวละครอย่างนายน้อยหรือซิงชิวเนาะ โดยตัว artifact ที่ผมจะขอแนะนำเนี่ยจะเป็นของตัว Emblem นะครับ เพราะว่าจะช่วยในการฟื้นฟูพลังงาน และเพิ่มความเสียหายของสกิล ultimate เนาะ โดยตัวละครเย่หลานที่ผมทำค่า stat เอาไว้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เนาะ มาต่อที่เรื่องข้อดีข้อเสียมากนะครับ โดยผมขอเริ่มที่ข้อดีกันก่อนเนาะ อย่างแรกเลยก็คือเย่หลานเองเนี่ยสามารถไปได้หลายทีมมากๆเลยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นตัวละครธาตุน้ำ อย่างที่2เลยคือเย่หลานเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้เดินโลกได้ดีมากเลยตัวหนึ่ง เพราะว่าสกิลธาตุของเย่หลานเนี่ยนอกจากจะวิ่งได้ไกลแล้วเนี่ยยังช่วยฟื้นฟู stamina ในระหว่างที่เราใช้งานได้ด้วยเนาะ สุดท้ายก็คือตัวพรสวรรค์นะครับ ที่ช่วยเพิ่ม buff ความเสียหายหลังจากที่เรากดใช้งานสกิล ultimate เนาะ ส่วนข้อเสียหรือข้อที่ต้องระวังกันเนี่ย สิ่งที่ผมเจอก็คือเรื่องการทำค่า ER ให้เพียงพอนะครับ เย่หลานเองเนี่ยจำเป็นต้องวนสกิล ulti ให้ทันในทุกๆ1 rotation นะครับ โดยค่ารีพลังงานที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือ 200 ขึ้นไปเนาะ มาต่อที่เรื่องทีมกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในหัวข้อก่อนหน้าเนาะว่าเย่หลานเนี่ยสามารถไปได้หลายทีมมากๆ โดยทีมที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะมีอยู่ 3 ทีมคร่าวๆนะครับ มาเริ่มที่ทีมแรกก่อนนะครับ คือทีม Nation ปกติของทีม Nation เนี่ยเราใช้เป็นซิงชิวกันเนาะ แต่ทีเนี้ยผมจะขออนุญาตเปลี่ยนไปใช้เป็นเย่หลานแทนนะครับ ซึ่งทีมเนี้ยผมจะใช้เป็นไลเดน เย่หลาน เบนเน็ต และเซียงหลิงเนาะ ทีมนี้เหตุผลที่ผมใช้เป็นเย่หลานเนี่ยเพราะผมต้องการ buff damage จากพรสวรรค์เมื่อกด ulti เนาะ แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยสำหรับทีมนี้ก็คือเราไม่มีโล่อาจจะต้องมีวิ่งกดหลบกันบ้างนะครับ โดยผมจะมีตัวอย่าง gameplay ทิ้งไว้ให้ดูนะครับ
Illusion shattered. Gotcha. Things are about to get dicey. I'm going in! Huh?
Hey, yeah! Nice and spicy.
Torn to oblivion.
มาต่อที่อีกทีมนะครับ คือทีมระเหยหรือทีมเวฟ ทีมเนี้ยผมจะขอใช้เป็นตัวหูเต๋า ซิงชิว เย่หลานและจงลี่เนาะ ทีมเนี้ยเนื่องจากการที่เราเล่นกับหูเต๋าเราเลยต้องการการสั่นพ้องธาตุน้ำเพื่อเพิ่ม Max HP นะครับ และการแปะน้ำของเย่หลานเพียงตัวเดียวนั้นไม่เพียงพอสำหรับการเล่นกับหูเต๋าเนาะ เราเลยต้องใส่ซิงชิวเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ทีมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายเพราะเรามีโล่จากจงลี่เนี่ยคอยเข้ามาช่วยอยู่แล้วนะครับ โดยผมจะขอทิ้งตัวอย่าง gameplay เอาไว้ให้ดูกันนะครับ
Let me weave you a verse. Huh? Things are about to get dicey.
Stabilize!
Rain cutter! No, my sword! Busted!
มากันที่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ คือทีม Aggravate บวก Hyperbloom ทีมนี้ผมจะใช้เป็นตัวคอรีน เย่หลาน นาฮิดะและจงลี่เนาะ โดยเราใช้เย่หลานเนี่ยเป็นตัว buff และ sup DPS ส่วนนาฮิดะนั้นจะใช้ในการช่วยแปะธาตุไม้ ทีมนี้ทำ damage ออกมาได้ค่อนข้างดีครับ และเล่นง่ายพอสมควรเนาะ เพราะเรามีโล่จากจงลี่เนี่ยคอยช่วยอยู่แล้ว โดยผมจะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
Gather!
Everyone hold hands.
Gotcha! Game's up! Fun's over. Where evil lurks. Shoot on sight! Loaded!
มากันที่หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ คือความน่าสุ่มมาใช้งานใน patch ปัจจุบัน ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสำหรับคนที่รอสุ่มตัวเมืองไฟอยู่เนี่ยเราสามารถข้ามมันไปก่อนได้เนาะ แต่ถ้าใครที่อยากได้มาใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าเย่หลานเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ยิ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมเชียร์ให้สุ่มก่อนไปสุ่มตัวเมืองไฟอีกนะครับ เพราะเย่หลานเนี่ยเป็นตัวที่มาจากเมืองหินเนาะ สามารถหาของมาอัพตัวละครได้ง่าย และใช้เดินโลกได้ดีในช่วงแรกๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการช่วยตัดสินใจเลือกตัวละครตัวนี้เนาะ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ